ครับ โอ้ย เป็นไงผู้ใหญ่บ้าน เอาคักเอาแน่บ่เจ้า มันบ่ ม่วนหลาย
เอาจนเจ็บแอว
โอ้ย เอาคักเอาแน่ โอ้ พุ่น เอาพุ่นมาใส่น้ำพุ่น
นี่
บ่ดอก
บ่บ่
บ่ หลายปานนี้
จะเข่งก็ว่า
อ่ะ บ่
แล้วตัว
เอาคักเอาแน่ เอ้ย เอา บ่คิดพ้อยามเจ้าของเฮ็ดปลาเนาะเจ้าเนาะ เอ้ย เอาคักเอาแน่ เฮ้อ เอา ใส่พี่
มันหล่น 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 มันเด้ มันเด้
โอ้ย
เนี่ย อะไรอยู่ อะไรอยู่
บอกแล้ว อย่าจะเอามาหลาย ผู้ใดเอาหลาย ผู้นั้นเป็นคนตกอ่ะ
เขาก็บ่อยากกิน
ยามห้ามก็บ่ฟังเฮาเด้
กินที่สามคำแลนเบ็ดนะ
หลัวก็หลัวใหญ่เว้ย นะ โอ้
เราวางเป้าไว้หาเนาะ
อ่ะ อันนี้มันหลัวใหญ่เด้ครับ สีชมพูมันหลัวใหญ่เด้ โอ้ย โอ้ เอาละ พุ่นเด้ ใส่เข่งพุ่น เอานั่นออกพุ่น อย่าจื้อถามหาเข่งมานี่ เอากองมาหั่นแล้วนะ ครับ กองมาหั่นก่อน
โอ้ ปวดหลัง
เป็นไงล่ะ เอา เออ ยามตกม่วนบ่เจ้า ยามเจ้าไปขัวปลาพุ่นเด้อบัดนี้ เอา โอ้ย เอาคักเอาแน่ ผมบ่ซอยเด้ ตกมาหลาย ตักเอาเองเด้
เอามันเบิดอยู่บ่
บ่ ซาเอา <laughs> โอ้ย เอาปลาใหญ่ซัวเพิ่นเนี่ย เพิ่นสิว่าบ่ได้ปลาใหญ่ เอามา เท้ามา เอามือเท้าเบิ่ง บ่ เอามือเท้าเบิ่ง เอามือเท้าเบิ่ง เออ เหลือแล้วเนาะ นอนอยู่หั่นล่ะ ก้นถังอ่ะ เอามาเบิดๆ เออ <laughs> เราหยอกล้อกันแบบนี้ครับ ล้อเล่น โอ้ย เอาคักเอาเนี่ย ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าคือเอาคักล่ะผู้ใหญ่บ้าน เนี่ย
บ้านหลาย
เจ้าคือเอาคักแท้แท้ ไป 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 ส่งไปเด้อ ส่งไปเด้อ ค่อยๆ น้ำกินบ่ นี่ครับ จบทริปของเราครับ ปลารวม ผู้ใหญ่บ้านพาลูกบ้านมาทำอะไรก็ไม่รู้
การสายจวด
โอ้ย เอาคักเอาแน่ โพดโผ เออ
หน่อยเดียวเอง บ่หลายดอก
เออ หาตะกร้าครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดได้น้ำกินให้อันนี้ ค่ะ
โอ้ย
ไป ถอยรถมา
โอ้ย เอาคักเอาแน่
ไป
เอาบ่รถมาใส่บ่
ไป
เอาหิ้วไป เอาผู้ละคนไป
เอาเข่งไป
อ่ะ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ผู้ใหญ่บ้าน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาเลย